สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่ช่อง VIP tammada เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้จะมาทดสอบระบบนะครับระบบว่าจะผ่านไหม ทั้งระบบ YouTube ทั้งระบบเสียงทั้งระบบภาพนะครับ ก็ถ้าผ่านเฉลุยก็จะมาพบกับทุกท่านตามปกติของวันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 27 นะครับมกราคม 2566 นะครับก็กราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ หายไปโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ ก็ <coughs> ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นห่วงแล้วก็ คิดถึงแล้วก็ ถามหากันเยอะแยะมากมายเลย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ก็มีเหตุบังเอิญมีเหตุอุบัติเหตุ มีเหตุผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ที่จู่ๆก็หายไปเลยประมาณนี้นะครับคิดว่าทุกๆคนคงเป็นห่วง เรื่องสุขภาพมากกว่านะ เรื่องสุขภาพนี่ก็ พอทูๆไถๆไปได้อยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ได้เป็นอะไร มาก ก็เป็นหืดหอบเท่านั้นแหละ ระบบหายใจ ติดขัดเวลา ที่อากาศเย็นนะครับตอนนี้ ที่บ้านอากาศเย็นหนาวมากเลยใส่เสื้อกันหนาวไม่รู้กี่ชั้นกี่ชั้น เสื้อกันหนาวตัวนี้นี่ ใส่ตลอด เพราะว่ามันเป็นเสื้อพระราชทาน จากรัชกาลที่ 10ในหลวงของเรานะครับขอให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยนะครับใส่แล้วอุ่นหนาวมากใส่แล้วอุ่นร้อนไม่ใช่หนาว เพราะว่ามันเป็นผ้าของทหารนะ ทำให้หนาใส่ ค่อนข้างจะร้อนเลยล่ะเพราะว่ามันหนามากก็ ทรงพระเจริญกันแล้วกันนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ แวะเข้ามาทดสอบระบบนะครับวันนี้นะ ไม่งั้นก็ เหตุการณ์ก็จะปกตินะ คิดว่านะถ้าไม่ปกติก็คงจะเงียบไปอีก 2-3 วันนี่แหละประมาณนี้นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านขอบพระคุณมากๆที่รอคอยนะครับ ขอให้แต่ละท่านก็ดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆนะประมาณนี้ วันนี้จะทดลองดูว่าจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านไปอีก 2-3 วันนั่นแหละคิดว่า ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ